ำนันในฐานะตัวแทนของทีมงานส.บริสุทธิ์ขออนุญาตมาส่งมอบรถดัมดินไปโกยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วก็อีก10 ล้านนะครับ โอเคก็ได้ขายรถกลับบ้าน1 2 3 4 5 7 ดวงให้เหลือ4ดวงถอดออก3ดวง ไฟเลี้ยวไม่ต้องถอดนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ หนึ่งเรื่องที่ เดี๋ยวลืม ส่วนไอ เรื่องอื่นเดี๋ยวพี่ก็เช็ค กุญแจนะครับว่า ไขประตูได้ไหมล็อกได้ไหมเดี๋ยวกลับไปล็อกไม่ได้เดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนค่อยเช็คก็ได้พี่ แล้วก็ เดี๋ยว ผมแนะนำแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวพี่เช็คกับช่างเดี๋ยวก็จอทีวีพี่ก็ลองเช็คดูติดไหมนะครับ เครื่องเสียงดังไหมกระจกไฟฟ้าซ้ายขวากระจกข้างนะครับ แล้วก็ตัวดัมยกคล่องไหมลองยกสัก5 ครั้ง นะครับแล้วก็ ตัวระบบต่างๆหัวเกียร์ตรงไหมถ้าไม่ตรงขอเปลี่ยน นะครับเพราะมันไกล แล้วก็ หน้าจอ เพราะว่าวัดรอบมันไม่ขึ้นอยู่แล้วมันจะขึ้นเฉพาะในส่วนของไมค์นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นก็ถือว่าโชคดีของลูกค้า แล้วก็เรื่อง อุปกรณ์ประจำรถนะครับก็จะมีแม่แรง10 ตันบล็อกไขล้อแล้วก็ที่ขันยางชุดกุญแจนะครับ ส่วน บังฝุ่นนี่ไม่ต้องถอดนะครับเพราะว่า ของเราจะเป็นแบบ2แผ่นหาคนติดตามได้เป็นแสนเนี่ย YouTube ได้1,000 คนน่าจะได้